สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันนางสาวภัณฑิรา ลูกอินทร์รหัสนักศึกษา หก สาม สี่ หนึ่ง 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 ศูนย์ สาม เจ็ด นะคะ ก็จะมาทำการอธิบายของเรื่องของการสัมภาษณ์นั่นเองนะคะ หรือว่า Interview ค่ะ ในรายวิชาจิตวิทยาการแนะแนวและการให้คำปรึกษานะคะนำเสนอนะคะ อาจารย์สุภัตรานพคุณนะคะ วันนี้นะคะจะมีหัวข้ออะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะค่ะ ในหัวข้อวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของเรื่องของความหมายของการให้สัมภาษณ์นะคะ ประเภทของการสัมภาษณ์ จุดมุ่งหมายของการให้สัมภาษณ์ แล้วก็หลักการของการสัมภาษณ์นั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยค่ะ การสัมภาษณ์นะคะ เป็นวิธีการหนึ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณครูสามารถปฏิบัติได้ตามแนวทางและเทคนิคที่เราได้จะกล่าวถึงในวันนี้นะคะ ก็จะทำให้ผู้สัมภาษณ์นะคะ เกิดการรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าวางใจที่จะกล้าที่จะพูดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีความปลอดภัย แต่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ให้ไปติดตามชมเลยนะคะ ว่าจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ประเภทของการสัมภาษณ์นะคะก็จะสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองทางนะคะ ก็คือ หนึ่ง การสัมภาษณ์เพื่อหาข้อเท็จจริง และการสัมภาษณ์เพื่อให้คำปรึกษา ในหัวข้อของการสัมภาษณ์ที่หาข้อเท็จจริงนะคะ ก็จะสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองทางอีกเหมือนกันนะคะ ก็คือสัมภาษณ์กับผู้เรียนโดยตรง และสัมภาษณ์กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ เช่น เพื่อนของผู้เรียนอาจจะเป็นเพื่อนร่วมห้อง หรือว่าเพื่อนสนิทที่อยู่ต่างห้องกันของผู้เรียน และก็การสัมภาษณ์ผู้ปกครองนะคะ ก็จะเป็นพ่อแม่นะคะ เป็นต้นนะคะ ส่วนการสัมภาษณ์เพื่อให้คำปรึกษานะคะ ก็จะเป็นการสัมภาษณ์ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อผู้ที่เข้ามาขอรับคำปรึกษานะคะ จะได้เข้าใจปัญหาของตนเอง แล้วก็ยอมรับของสภาพตนเองให้ได้นะคะ ก็คือการที่ผู้เรียนนะคะ มาปรึกษาคุณครูนะคะ แล้วคุณครูก็จะให้คำแนะนำกลับไปค่ะการสัมภาษณ์ข้อเท็จจริงนะคะ ก็จะเป็นการที่สัมภาษณ์ผู้เรียนโดยตรงนะคะ และเป็นการที่สัมภาษณ์ผู้ปกครองนั่นเองค่ะ การสัมภาษณ์เพื่อให้คำปรึกษานะคะ ก็จะเป็นการที่เพื่อให้ผู้ที่มาขอรับคำปรึกษานะคะ ได้รู้จักและเข้าใจตนเอง ยอมรับสภาพปัญหาได้นั่นเองนะคะ รูปแบบต่างๆของการสัมภาษณ์นะคะนี่นะคะก็จะเป็นแบบบันทึกของการเยี่ยมบ้านนะคะ ในนี้ก็จะจดข้อมูลนะคะว่าผู้เรียนอาศัยอยู่กับใครบ้างนะคะ ในครอบครัวแล้วก็ระยะทางจากบ้านมาโรงเรียนนะคะ กี่กิโลเมตร เป็นข้อมูลทั่วๆไปค่ะ เช่นเมื่ออยู่บ้าน นักเรียนให้ความร่วมมือผู้ปกครองช่วยเหลือในการทำงานบ้างอะไรบ้าง แล้วก็งานอดิเรก นักเรียนทำอะไรบ้างค่ะปัจจุบันนะคะ เราก็มีเทคโนโลยีดีๆต่างๆมากมายนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือในการให้สัมภาษณ์หรือว่าการเก็บข้อมูลนั่นเองนะคะ Google Form นะคะ ก็เป็นแอปพลิเคชันอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ ที่สามารถใช้งานได้ฟรี แล้วก็ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถเก็บข้อมูลของผู้เรียนได้นั่นเองค่ะ นี่นะคะ เมื่อตอนที่ดิฉันได้ออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะคะ ในสถานการณ์ตอนนั้นก็คือมีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ ทำให้ผู้เรียนและคุณครูต้องทำการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ เราก็เลยได้ใช้ Google Form ตัวนี้นะคะ ในการที่จะเก็บข้อมูลของผู้เรียนนะคะ ว่ามีความพร้อมในการเรียนออนไลน์มากน้อยแค่ไหน แล้วก็อยากให้คุณครูได้ช่วยเหลือส่วนไหน แล้วก็เราจะแก้ไขอะไรได้บ้าง หรือว่าช่วยเหลืออะไรผู้เรียนได้บ้างนะคะ ก็ให้นักเรียนกรอกข้อมูลมานั่นเองค่ะ แชร์ประสบการณ์การสัมภาษณ์นักเรียนตัวต่อตัวนะคะ เมื่อครั้งล่าสุดของการที่เป็นนักศึกษาออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะคะ ได้มีโอกาสไปสังเกตนะ โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศนั่นเองค่ะ ครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการที่เราไม่ต้องออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นการออนไซต์ได้พบเจอเด็ก ได้ดูวิธีการสอนต่างๆนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นักเรียนตัวต่อตัวนั่นเองค่ะ การสัมภาษณ์นะคะก็จะมีข้อมูลทั่วๆไปนะคะ เช่น นักเรียนชื่ออะไร ชอบทำกิจกรรมอะไร แล้วก็มีความสนใจไปในทางด้านไหน เมื่อจบการศึกษาจากโรงเรียนนี้แล้วจะมีแนวทางไปต่อที่ไหน คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้เห็นถึงลักษณะสีหน้า การแสดงออกต่างๆ การพูด ถ้อยคำการพูด การแสดงกิริยาท่าทางต่างๆ แล้วก็การใช้น้ำเสียง ซึ่งจะแตกต่างกับตอนที่สัมภาษณ์ออนไลน์ในครั้งก่อนนู่นนะคะ ก็คืออันนั้นคือเราไม่ได้เห็นสีหน้าท่าทางการแสดงออก หรือว่าความรู้สึกจริงใจ หรือว่าการที่ผู้เรียนพูดออกมาแบบวางใจนะคะ เพราะว่าอันนั้นเป็นการเก็บข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนี้นะคะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ค่ะ